ครับ สวัสดีครับ พี่น้องลุงป้าน้าอา วันนี้นะครับก็มาพบกับนัดอีกเช่นเคยนะครับ กับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ วันนี้นะครับนัดนะครับก็ได้พาเพื่อนๆนะครับ พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ มาอีกหนึ่งส่วนนะครับ ที่อยู่ในจังหวัดยโสธร เป็นสวน เอ่อศูนย์เรียนรู้สวนเรไรนะครับ ซึ่งมีผลไม้นะครับหลากหลายชนิดตามฤดูกาลนะครับ ส่วน เรื่องความเป็นไปเป็นมาของคุณพ่อนะครับ ถึงได้มีแนวคิดนะครับ ในการปลูกนะครับ ผลไม้หลากหลายชนิดนี้ครับ ว่าคุณพ่อเนี่ยมีแนวคิดยังไงในการปลูก สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เอ่อขออนุญาตแนะนำตัวเองหน่อยครับ คุณพ่อชื่อคุณพ่ออะไรครับผม
พ่อเลี้ยงครับ
พ่อเลียงนะครับ
เออพ่อเลี้ยง
ชื่อพ่อเลียง
เออ
เอ่อคุณพ่ออายุจักปีแล้วครับ
หกสิบห้าแล้วครับ
หกสิบห้าแล้วเนาะครับ
ครับหกสิบห้า
พิกัดวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับพ่อ
อยู่ที่ บ้านน้องบอนอ่ะสวนเรไรกุดชุมอะครับ
ครับบ้านหนองบอนนะครับตำบลตำบลอะไรครับตำบลกุดชุม
อืม ตำบลกุดชุมครับ
อำเภอกุดชุม
ครับ
จังหวัดยโสธรเนี่ยแหละเนาะ
ครับครับ
ครับ วันนี้นะครับผมก็นัดนะครับ ก็ต้องขอให้คุณพ่อพ่อเลี้ยง นะครับ พาเที่ยวชมสวนนะครับ ถึงมีแนวคิดในการทำสวนแบบนี้
ครับครับ
<laughs> คุณพ่อทำสวนมาจักปีแล้วครับ
มันตั้งแต่พศสี่สี่ครับ
ตั้งแต่พศสี่สี่เนาะ
ครับพศสี่
ก็หลายสิบปีแล้ว
ครับหลายสิบปีแล้วยี่สิบกว่าปีแล้วมั้งครับ
<laughs> ยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ
อ่า
พ่อเป็นคนที่นี่ป่ะครับ
บอกครับคนคนอุดรครับ
โอ้เป็นคนอุดรดิ
ครับอุดร
โอ้มาทำอยู่ที่นี่
ครับมันมีแฟนอยู่ที่นี่
โอ้
แต่เคยไปทำงานอยู่จันทน์
มา โอ้
แล้วก็มีแฟนแล้วก็มาทำงานอ่ามาทำสวนที่นี่
<laughs> มาทำสวนอยู่นี่ดิ
ได้อ่าได้ความรู้มาจากจันทน์อ่ะมา
โอ้
อืม
ก็คือได้มีมีแนว guideline เป็นเขาเรียกมีพื้นฐานแล้วกันเนาะ
ครับ ครับครับครับ
มีพื้นฐานการทำสวนมาจากจันทร์
ครับ
โอ้ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นกัน
ครับ
คนที่ทำสวนแถวนี้เนาะ
ครับ
อืมอันนี้ต้นอะไรพ่อ
ต้นมะไฟครับ
มะไฟเป็นพันธุ์อะไรพ่อ
อันนี้เขาเรียกอีดกอ่ะ
โอ้ดกสมชื่อเนาะ
<laughs> นี่เขาเรียกอีดกนะตอนพ่อไปซื้อเขาว่าพันธุ์อีดกอ่ะ
<laughs> โอ้
เออนี่เขาว่าเรียกพันธุ์อีดก แต่พ่อก็ไม่
พี่น้องครับ มะไฟหรือไฟตุ่มกาอะไรเนี่ยพ่อ
<laughs>
<laughs> โอ้ยอันนี้มะไฟบอกเนี่ยพ่อ
มะไฟครับมะไฟ
โอ้ยดกไม่เห็นต้นเลยเนาะ
เออดกมันมันมันมีอีกชุดแรกกับดกนะกันนะแต่พ่อขายไปหมดแล้วแต่แล้วมันเลยมาสุกนี่ชุดสองนะเนี่ย
ครับ โอ้จุดสองดิ
เออมันมีสองชุดเออนี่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 ชุดที่สอง
โอ้
ชุดแรกขายไปแล้วหมดไปแล้ว
ครับ
หมดไปประมาณได้ประมาณสักครึ่งเดือนแล้ว
โอ้ขายไปแล้วทั้งหมดมีกี่ต้นพ่อไอ้มะไฟพันเนี้ย
มันมีสิบกว่าต้นนะครับ
สิบกว่าต้นนะครับโอ้โห
สิบเก้าต้น ครับ
ต้นหนึ่งนี่ได้กี่โลพ่อ
บอกไม่ถูก <laughs> ดกดกแต่มันก็ได้หลายโลเหมือนกันเพราะว่ามันหนักเนี่ยเออหนัก
<laughs> ได้หลายโลเนาะ โอ้เพราะว่าเฉพาะเฉพาะรวงหนึ่งเนี้ยเนาะพ่อเนาะ
ไฟมันดก ครับเออ
เฉพาะรวงหนึ่งเนี้ยนะครับ
เออ
พี่น้องมันก็จะได้เป็นโอ้โหได้เป็นโลแล้วเนาะ
ครับครับ
ไอ้พวกนี้เนี่ยการปลูกยากไหมพ่อแล้วก็ระยะเวลาเก็บเกี่ยวมันมันกี่ปีมันกี่เดือนยังไงพ่อ
มา มาไฟนี่นะประมาณเออประมาณสามปีอ่ะ
สามปี
ได้เก็บว่าได้เก็บลูกเลยครับเออเก็บผลน่ะสามปี
ได้เก็บผลเต็มที่ว่างั้นเถอะ สามปี
เออมาไฟง่ายครับ
แล้วน้ำที่เราใช้นี่เป็นน้ำอะไรพ่อ
น้ำน้ำสระ
น้ำสระ
อืม
เหมือนเหมือนน้ำ
มันมีสระ มีบาดาลมีคลอง
ครับ
มีสามอย่างอยู่อยู่ที่สวนพ่อนะ
อ๋อครับ
แต่ตอนนี้พ่อใช้ใช้เนี่ยน้ำน้ำน้ำคลองมันแห้งแล้วแต่มันก็มีออกบ่อหน่อยแล้วก็น้ำสระพ่อจะอยู่ข้างนู้นอีกสี่สระ
อ๋อ ครับ โอ
บาดาลอีกสองลูก
้ครับ ครับ
บาดาลนี่ไม่ได้ใช้หรอกปีนี้เพราะว่ามันน้ำมันพอ เพราะว่าเราเราเตรียมพร้อมไว้ไงเพราะว่าสวนสวนเรามันใหญ่อย่างนี้ปีใดแรง
<laughs> ครับ ครับ
ปีใดแรงเราก็ต้องใช้บาดาลช่วย
อ๋อ
ถ้าน้ำไม่พอแต่ปีนี้สบายไม่ไม่ไม่ได้ใช้บาดาล
ครับ ไม่ได้ใช้บาดาล
ไม่ได้ใช้
แล้วก็นอกจากมะไฟนี่ที่นี่มันมีอะไรอีกผลไม้อะไรอีก
มีลำไย
มีลำไยมี
เอ่อมีทุเรียน
มีทุเรียน
เอ่อมี เงาะเอ่อเงาะปีนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันร้อน
มีเงาะ อ๋อมันร้อน
มันมันร่วงหมด
มันร่วงหมดใช่ไหมพ่อแต่ก็พอมีติดให้ได้ชมกันบ้าง
อืมแต่เออแต่ มีมีได้ชมได้กินแหละแต่จะเปิดเที่ยวนี่ยังไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า
อ๋อครับ อ๋อ
ถ้าไม่พอเราก็เปิดขายแบบธรรมดาไง
อ๋อปกตินี่พ่อเปิดให้เข้าชมนี่เป็นเป็นบุฟเฟ่ใช่ไหม
มีที่เออ อ่าเป็นบุฟเฟ่ต์
โดยโดยปกติใช่ไหม
เออเป็นตัวปกติ
ปีละกี่ครั้งพ่อ
ครั้งเดียว
ปีละครั้ง
อ๋อครั้งเดียว
อืม
หน้าผลไม้แหละ
หน้าผลไม้
อ่าหน้าผลไม้
บุฟเฟ่ครั้งหนึ่งนี่คือคนละเท่าไหร่นะพ่อ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
อืม
ทำไมถึงมีแนวคิดในการเปิดแบบนี้
ตอนนั้นนะพ่อก็มาทำแบบขายแบบกิโลนี่แหละ
ครับ
เขาก็เลยว่าพวกมาเที่ยวกับพ่อทำไมไม่เปิดเที่ยวมั่งท่องเที่ยวมาก็เลยเออก็เลยลองดู
อื ม ครับ
ลองครั้งแรกยี่สิบบาท ครั้งแรกยี่สิบบาท
<laughs> ยี่สิบบาท
เออยี่สิบบาทลอง
คือกินไม่อั้นว่างั้นเถอะ
กินไม่อั้นแต่ตอนครั้งแรกยี่สิบบาท
เออ แล้วมันสิคุ้มบ่ล่ะพอขายเป็นโลไม่คุ้มว่ะเหรอ
พอ ครั้งแรกเนี่ยมันมันมันก็ไม่คุ้มก็ว่าไม่คุ้มเพราะว่าอีสานเรามันก็แบบว่าไม่ค่อยมีตังกันไง
อ๋อครับ ครับครับครับ
เรา แบบว่าเก็บแบบว่าพออยู่ได้อะสวนอยู่ได้เออแค่นั้นเอง
ครับ อ๋อ
ไม่ได้เอามาว่าอีสานเราเนาะมัน
ครับ
แบบว่าเศรษฐกิจเราไม่ค่อยดีอ่ะเออข้าวอะไรก็ถูกอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
คนก็ไม่ค่อยมีตังค์อย่างเงี้ยคนแจกเด็กอย่างนี้ก็ละเออห้าสิบบาทก็ไม่แพงเกินไปคิดว่าอย่างนั้นก็เลย
อื ม ครับ อื มครับ
เอางี้
โอเคเดี๋ยวให้พ่อพาไปดูสวนเงาะทางฝั่งนู้นต่อเลยดีกว่า
อืม เออสวนเงาะเออไปดูสวนเงาะ
ว่ามันมีอะไรเป็นยังไงเงาะเป็นแบบไหนยังไง
เออดูทุเรียนเออไปดูทุเรียน
ครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นโซนของไม้ป่าเนาะ
ไม้ป่านี่ยังบ่ทันความสะอาดต้องทำความสะอาดเตียนื
อ มไม้ป่านี่พ่อปลูกมาจากปีแล้วเหรอเนี่ย
โอ้หลายปีเลยเนี่ย
หลายปีแล้วติ
พร้อมๆสวนพุ่นละ
อืม
นี่จังสิพอกับมาปลูกนี่ต้นยมหอมนี่สิต้นยมหอมต้นนั้นนี่ยัง
อ๋อ
เขาเอิ้นฮอกกะละนี้อย่างน่ะ
ฮอกกานี่
มันก็เออนี่เนี่ยเนี่ยต้น
โอ้ฮอกกานี
เออกับพอรู้อันนี้อันนี้ยมหอมเนี่ยพอรู้อยู่ยมปลานี่
<laughs> โอ
ต้นหนึ่งมั้นโคนอยู่ต้นใหญ่
ครับ
แต่ต้นนี้พอบ่รู้นี่เอามาน้ำกันนี่
โอ
ต้น้นี้บ่รู้ชื่อนี่
มานำกัน
มาน้ำกัน มาจากจันทร์คือกันแต่บ่รู้ชื่อว่าต้นอีหยังหากมันสวยไง
โอ้ อ๋อครับ
หากสวย
สวยสวยงามมากครับ เพราะว่าทีแรกผมคิดว่าเป็นต้นมะเดื่อ
มาใช่
ไม่ใช่ดิ
บักเดียต้องอยู่ฝุ่นหากบ่สวยสิบักเดียแบบอยู่คำชะโนดเนี่ย
อืม ครับครับ
เออบ่สวยหากบ่สวย
แต่ว่ามะเดื่อ รากมันจะกลมเนาะ
เออบ่สวยบ่สวย
อืมแต่อันนี้รากเป็นเหลี่ยม
อันนี้หากบ่สวย แบบหางปลาเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะแบบหางปลาเนี่ย
แม่นครับ ก็มานำกันมาในกลุ่มเดียวกันแต่ว่าแต่ไม่รู้ต้นอะไรเขาแถมมาให้หรือว่ายังไง
โอ้ บ่รู้บ่รู้เออบ่รู้บ่รู้
อ๋อ
ผมมาปลูกเองปลูกกับมือเลย
ครับสวยจริงๆครับเพื่อนๆ
อืมต้นสวยรากมันสวย
อืม
แต่ว่าแบบหางปลาเลยล่ะ
ครับ ว่าอันนั้นก็เลี้ยงเลี้ยงอะไรนะพ่อกวางบ่ครับ
กวางกวางกวางนกยุงมาก่อนมีเยอะนกยุงไก่ป่าเลยมันตายหมดเขา
<laughs> โอ
เขาบ่มีความรู้ไง
้ ครับ
เราไม่มีความรู้กับสัตว์พวก
ครับครับ
สัตว์ปีกอะ เลยตายเลี้ยงเลยแต่กวาง
โอ้ อันนี้ก็เป็นกวางบ้านเราเนี่ยบ่ครับ
กวางกวางกวางนี่เขาเอิ้นกวางเศรษฐกิจจากกวางที่เขาขายเขากวางอ่อนไง
อ๋อที่เขากวาง
เขากวางอ่อนนะเออกวางอ่อนน่ะเขากวางอ่อนนั่นแหละ
ไข่กวางเนื้อ อ๋อ ครับครับอ๋อถึงว่า เพราะว่าเราก็เลี้ยงได้ถ้าถ้าเป็นพันธุ์พวกเนี้ยเนาะ
เลี้ยงไว้ให้เด็กเบิ้ง เออเลี้ยงไว้ให้เด็กดู
อื
ซื้อดอก
มนี่ครับเพื่อนๆอ๋อตอนนี้ก็เป็นการเลี้ยงอันนี้เราก็เลี้ยงไว้ดูเล่นหรือว่าขายเนื้อครับเมื่อก่อนเนี่ยพอ
เออ บ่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 ขายดูไว้ดูเลยอ่ะ
อ๋อครับ
ไว้ให้เด็กมาเที่ยวมาอย่างเบิ่งเบงสินะบ่มันว่าเฮาเลี้ยงเป็นขายอ๋อ
ก็คือเราก็เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยเนาะในอันนี้ก็จะเข้าเป็นโซนของ
เออ
เงาะใช่ไหมพ่อ
เออของเงาะ
เงาะ
ปักไฟ
อันนี้ก็เป็นมะไฟเหมือนกันเนาะ
เออมาไฟคือกันแต่ว่ามันนี่บ่ทันสุกเหมือนทางหุ่น
อ๋อ ครับ
ต้นพุ่นต้นพุ่นยังดกพุ่น
ครับ
ไฟดกทุกต้นแล้วไฟอ่ะดกเบิด
อืม เงาะนี่อายุจักปีพอ
ซีซีล่ะลูก
สี่สิบสี่ปี
บ่ซีซีพศซีซีอ่ะ
อ๋อ
ยี่สิบกว่าปีแหละ
<laughs> ยี่สิบกว่าปี
แม่นดีเนาะ เออยี่สิบกว่าปี
โอ้แล้วปกติเงาะนี่มีอายุจักปีพอ
โอ้ยตามพอไปอยู่จันโดนเด้
อืม
โดนเด้อยู่จันเนี่ยเห็นว่าที่ว่ามันบ่ติดมันโลนเห็นว่าที่มีตะกลางเนี่ย
อ๋อครับ
ช่วงมันช่วงร้อนๆว่างหัน
ครับ
มันเลยบ่ใครติด
อ๋อ
นี่มันบ่ใครใครลูกขึ้นลูกขึ้นห้าง
ครับ
นี่นี่ทุเรียน
ทุเรียน ทุเรียนจักปีพอนี้
ประมาณสิบกว่าปีละมั้งสิบ
สิบกว่าปีปลูกปลูกพร้อมกับเงาะใช่ไหมพอ
เออ นี่ผูกงอทั้งนี้เอองอปลาเล็กนี่มันติผูกพร้อมงอปลาเล็กโอ้ลุ้นเออเออแมนพร้อมงอปลาเล็ก
อ๋อ ปลูกพร้อมกัน
พร้อมงอปลาเล็กบนปลาใหญ่เด้หุ่นปลาใหญ่นี่ปลาหน่อย
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรพอ
หมอนทอง
หม่อนทองแท้ๆเลย
เออแท้ๆเลย
ปลูกไว้จากต้นเลยเนี่ยพอ
ปลูกไว้ห้าต้น
ห้าต้น
ได้กินเบิดทุกต้น
ปลูกไว้พอ พอได้กินนะเนาะ
เออได้กินได้ให้แขกมาเบิ่งเออแขก
ได้กินได้เหลือด้วยแล้ว อันนี้ส้มโอ
ส้มโอ
โอ้นี่ก็ส้มโออีก
ส้มโอทั้งบนดกได้ซอย
ส้มโอพันธุ์อะไรพ่อ
มันจะมีพวกไอ้ขาวขาว
ทับทิม อ๋อส้มโอขาวๆอะเนาะ
ขาวแตงกวา
อื
แล้วก็แล้วก็ท้องดีทับทิมสยาม
ม ครับ โอ
มีทับทิมสยามก็มี
้ ครับ เอ้าอันนี้ต้นอะไรเนี่ยพ่อ
ลิ้นจี
ลิ้นจี่
มันแตกเห็นบ่น่ะ
เอ้ามันคือแตกสัน
มันแตกนะฝนตกมันน้ำโพดไปน่ะบ่ได้กินดอกพี่นี่ดูบางแน่แต่เสียดายบ่น่ะ
โอ้
แตกเบิด
โห
มันฝนตกมันแตกได้ลิ้นจีอ่ะ
อิ่มน้ำบ่
มันอิ่มน้ำ พันจักรพรรดิย่างดีอีกต่างหาก
โอ้โหเสียดายครับเนาะ
พันหน่วยใหญ่พร้อม เสียดายได้แตกเบิดเลย ฝนตกว่าหันเทียเดียวได้การเลย
พี่น้อง โอ้ฝนฝนแรงบ่พอที่นี่
เออแห้งอยู่เด้ เพราะว่ามันห่อนครับช่วงนั้นมันห่อนไหมบ่
ครับ
พอห่อนปุ๊บฝนดึงลงมา
อ๋อพี่โอมันปรับสภาพไม่ทัน
แตกทันทีเลย เออแตกเลย
อืม ทุเรียนก็ดกดกอะไรก็ดกเนาะ ดินที่นี่เป็นดินอะไรพ่อ
ดินทรายหรอ
เป็นดินทราย
ดินทราย
หรือทรายปนดิน
ทรายปนดิน
ทรายปนดินเนาะ อืมโอ้โหนี่แหละผมอ่อนสอนมาไฟนี่แหละมาไฟ ดกคักดกแน่เลยป้าดพี่น้องครับ มาไฟอะไรมันคือดก เออไหลดิครับ อืม
ทุกปีก็เงาะดกปีนี้โอ้ย
อ
บ่ใครืมีลูกมีอยู่อย่างหน่อย
ม
อ๋อก็ออกดอกก็มีเงาะมันบ่นั่นดอกปีนี้
ครับ
บ่มาตรฐานคือทุกปีทุกปีทุกปีมันบ่ฮ้อนปานนี้ปีนี้มันฮ้อน
อืม ทุกปีนี่ ระยะเวลาประมาณนี้คือติดแล้ว
ติดแล้วลูกสิซ้ำช่วงที่พอให้เบิ่งนี่นี่นี่ลูกซ้ำนี่
อื
นี่ลูกที่ซ้ำนี่นี่
มครับ
เออนี่นี่แหละงวดที่ว่ามันโลนพอว่ามันสลัดนี่แหละรุ่นนี้แหละนี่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 รุ่นนี้ที่ซ้ำนี่
ครับ อืม แล้วระบบการให้น้ำในสวนของฝั่งนี้เราเป็นอะไรพ่อ
สปริงเกอร์
เป็นสปริงเกอร์แล้วเนาะฝั่งนี้
เออนั่นนั่นนั่นเออสปริงเกอร์
อ๋ออันนี้จะเป็นส่วนเก่าเราก็ยังเป็นเป็นระบบการใช้แบบสปริงเกอร์อยู่
เออสวนเก่า อืมสปริงเกอร์
พื้นที่พื้นที่ที่เราปลูกทั้งหมดในนี้กี่ไร่พอในในของสวนแม่น
สวน ยี่สิบหกไร่
ยี่สิบหกไร่เนาะครับ
อืม
อืม ตอนปลูกใหม่ๆนี่ต้นทุนสูงไหมพ่อ
<laughs> ว่าพอ ผู้ผู้เข้าเจ้ามาเห็นก็ว่าอู้ผู้ลงทุนคือได้ลงทุนหลายแต่พอก็บ่ได้ลงทุนหลายเพราะว่าพอมีสิบต้นมีมีเงินซื้อสิบต้นพอก็ซื้อสิบต้นจังซี่นะ
บ่ อ๋อทยอยซื้อเอา
เออซื้อพอละพอเลยกำหนดบ่ได้ว่ามันจักบาทแต่ลงทุนก็บ่หลายดอกว่าตรงๆเลยบ่หลายมันก็แค่สิบห้าบาท
อ๋อ ครับ
เออบานนี่ก็สวนนี่ก็บ่ได้ไถ
ครับ
เขามาเซาปลูกมันพอซื้อที่ไว้แล้วเขามาเซาปลูกมันแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เขาก็ให้เขาปลูกมันไปพอเขาถอนมันออกเขาก็บ่ได้ไถเด้ก้นปลูกเลยปักหมุดกับก้นปลูกเลย
อืม อ่าอ๋อ
แต่แค่นั้นบ่ได้ลงทุนหลาย
ครับช่วงระยะเวลาที่เรารอผลผลิตในการ กว่าเงาะที่ออกว่าอะไรเนี่ยเราเรามีการทำอะไรช่วงนั้น
อ๋อพอทำงานอยู่จัดไง
อ๋อ ก็คือเรามาปลูกทิ้งไว้
เออปลูกทิ้งแล้วก็จ้างคนดูแล
โอ้จ้างพี่น้องเรานี่แหละ
แล้วเออเราเราก็มาเดือนหนึ่งมาสิบหนอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เพราะว่าวิ่งรถส่งคนงานด้วยไง
ครับผม
เออส่งคนงานให้เฒ่าแก่แล้วก็เขาขึ้นมาก็มาดูสวนเอาคนงานไปเฒ่าแก่เอาคนงานขึ้นมาก็มาดูสวนเออจังสั่นเออ
ครับ อ๋อโอเคก็เป็นวิธีการ บริหารการจัดการของสวนเราด้วย
เออ
โอ
พอ้สอห้าห้าสิบสองพอเลยว่าเอ๊ะสวนนี่ก็ได้อุดมสมบูรณ์แล้ว
ครับ
เลี้ยงโตได้แล้วก็เลยลาเฒ่าแก่ก็มาอยู่สวน
ครับ โอ้ลาออกเลย <laughs>
ห้า เออห้าห้าสองพศห้าสอง
โอ้ลาออกเลย
อืมลาออกเลย
เฮ็ดมาเฮ็ดสวนต่อที่นี่อีก
เออมาเฮ็ดสวนเลยก็มาเฮ็ดสวนอยู่ได้ก็ขายแบบ เขาก็ขายแบบธรรมชาติละขายแบบว่านะขายส่งขายหยังน่ะ
ครับ อ
ขายไปืขายมาพวกไอ้เกษตรก็เจ้าก็มาไอ้นั่นมาไอ้เขามาสัมภาษณ์มาเบิ่งก็เอาไปประกวด
ม อ๋อครับ
แตะกอนบ่มีถนนน่ะ
อ๋อ ครับ
เป็นทางแบบทางเกียนน่ะ เออหน้าฝนรถที่เขามาเอาเงาะบ่ได้เลยดิ
<laughs> โอ
บ่ได้ขนาดอีแตก
้เป็นทางตมทางอะไรเงี้ยนะ
เอออีแตนเขายังเข้าบ่ได้อีแตกแตกเนี่ยเข้าบ่ได้แต่ว่าบ้านนี้เกษตรเพิ่นน่ะจังหวัดเพิ่นมาแล้วเอาสวนเฮาเข้าประกวด
อืมครับ ครับ ครับ
ก็ได้ดีเด่น
อ๋อ
พอได้ดีเด่นมาได้ปีนึงปีรุ่นมาเพิ่นก็ มาเฮ็ดถนนให้
โอ
จังมีถนน
้
เออ
ถือว่าเป็นส่วนส่วนดีเด่นเป็นผลไม้ดีเด่นของจังหวัด
เออ เออแบบว่าสวนจังหวัดดีเด่นน่ะ
อ๋อ
แล้วเขาไปซิงภาคก็ได้อีก
โอ
ได้ได้รั้บอีกได้ภาคอีก
ครับ ครับ
แล้วก็มา เคินเอาเขาดีเด่นอีกก็ได้ดีเด่นอีกสองปี
โอ
เออก็เล้ยได้เศร้าก็ได้ได้ภาคพร้อมได้ดีเด่นสองเทียพร้อมก็เลย ก็มีถนนมีหยังเพิ่งมาเป็นท่องีเที่ยว
คุณพ่อม มีการบริหารจัดการสวนแบบไหนยังไงครับ
บ่นี่บ่พ่อก็เฮ็ดแบบบ้านเฮานี่แหละแต่ว่าเพิ่นก็มีพวกเกษตรเพิ่นมาช่วย
อื
เกษตร
ม
จังหวัดอ่ะ
ครับ
จังเกษตรท่องเที่ยวอ่ะ
ครับผม
เขาเจ้าก็มาแบบว่าเขาเจ้าก็มาที่ป้ายที่หยังอ่ะ
ครับผม
เขาเจ้ามาเฮ็ดให้เฮาเป็นที่ท่องเที่ยวในจังหวัดยโสเฮา
อ๋อ ครับ
เกษตรเชิงท่องเที่ยวและที่เพิ่นเฮ็ดให้ป้ายเป็น
อ๋อ
อันนั้นนั่นน่ะเพิ่นเกษตรท่องเที่ยวเพิ่นเฮ็ดให้เกษตรจังหวัดเพิ่น
อ๋อครับ ระยะการปลูกนานไหมพ่อกว่ามันจะได้ออกผลผลิตเอาอย่างเงาะอย่างเงี้ย
โอ้ยเงาะนี่พอปลูก สามปีก็ได้กินหมากแล้ว
สามปีใช่ไหม
สามปีปลูกปีเดียวก็เป็นดอกแล้ว
บ่
นั่นเป็นดอกเห็นบ่ต้นน้อยๆนั่นเป็นดอกก็ได้น่ะ
มันมันจำเป็นมันจำเป็นไหมว่าต้องเป็นดินอะไรพ่อ
บ่บ่บ่จำเป็น
บ่
ขอให้น้ำเฮา หดได้อยู่ได้
คอยน้ำถึง
อืม
น้ำมันชอบแฉะหรือว่ามันชอบอะไร
บ่ว่าแบบธรรมชาติเฮาเนี่ยล่ะ สองสามมื้อรดเที่ยนึงนี่แหละเออบ่ว่าสิแฉะแฉะหลายก็บ่ได้
บ่ อืม
แต่ว่าอย่าให้ขาดน้ำมันมีเข้าไปเรื่อยๆเออมีเข้าไปเรื่อยๆรดไปเรื่อยๆสามมื้อเฮากะว่าสิแห้งจังซี่นี่สิเริ่มรดแล้วเด้นี่มันแห้งแม่นบ่เนี่ย
น้ำห้ามขาด ครับ
ก็จะเริ่มรดไปแล้วจังซี่
อืม แล้วเรื่องการบำรุงอะไรอย่างเงี้ยล่ะพ่อ
บำรุงก็ปีนึงก็สองเที่ย
ใส่อะไรบ้าง
ปุ๋ยสูตรสิบห้าเฮานี่ล่ะ
สูตรเสมอเรานี่แล้วนะ
สูตรเสมอเนี่ยสูตรสิบห้าสูตรสิบห้าเฮาใส่ใบ
ครับ
เอาใบ บาดนี้ปลายฝนมาแม่นบ่เฮาก็จะใช้หลายเด้ล่ะ พอเก็บลูกออกตัดลูกออกปุ๊บแม่นบ่ ตัดลูกออกปุ๊บเฮาใส่สูตรที่หาไปเลย
ครับ
ให้มันแตกใบไง ให้มันแตกใบอ่อน
อืม ครับ
เออเพราะว่ามันโศกด้วยมันมันโศกไปเนาะมันมันได้กินแล้วมันสิส้มแม่นบ่ล่ะเฮาตัดลูกออกบ่เฮาใส่ปุ๋ยให้มันรัดใบอ่อน
อื ม ครับ
บาดนี้ก็ปลายฝนมาสิเข้าตุลาขึ้นไปปลายฝนน่ะ
ครับ
ปลายฝนมาเฮาก็ใส่ปุ๋ย
ครับ
ใส่ปุ๋ยอีกเทื่อนึง
อ๋อ
ปุ๋ยเร่งดอกบัด
ปุ๋ยเลี้ยงดอกตัวหลังหลาย
เออ เออแบบว่า ยังยี่สิบเอ็ดอ่ะลงท้ายแปดยี่สิบเอ็ด
ๆอ๋อ สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดอะไรพวกเนี้ยนะ
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อื มครับ
แล้วก็มาใส่ปุ๋ยเร่งดอกก็เท่านั้นแหละจบ
อื ม
แล้วเออเขาจะช่วยอย่างก็จังว่าอีกเทื่อเดือนหลังบาด
อืมครับ
เออ เขาติแบบว่าให้ลูกโตเขาก็คอยหาปุ๋ยมาใส่จังซี่นะ
ครับ
อ่าจังซี่มันก็เป็นเสริม
มีทั้งหมด มีทั้งหมดกี่ต้นเพราะในในส่วนเนี้ย
โอ้บอกบ่ได้ว่าพอก็จำบ่ได้
<laughs>
<laughs> หลายต้นอยู่
ป้าดปลูกจนจำไม่ได้เลยดิ
<laughs> จำบ่ได้เลยแต่ว่าตะกอนก็มีสมเขียวหวานพร้อมนี่เห็นปะ
<laughs> ครับ
มีจะมีสมเขียวหวานพร้อมต้นนี้พอก็ตัดออก
ครับ
สมเขียวหวานต้นนั่น ตัดสมเขียวหวานอ่อนได้ตั้งหน้าสวนมันเป็นสมเขียวหวานนี่ตะกอน
โอ้อันนี้ก็ส้มเขียวหวานเหมือนกันป่ะพ่อ
อันนี้สมเขียวหวานนี่เนี่ยพอบ่ได้ตัดต้นเนี่ยกำลังเออ
โอ้กำลังเป็นกำลังเป็นลูกเล็กๆกำลังเป็นไซส์มะนาว
เออนี่สมเขียวหวาน เออนี่สมเขียวหวานแต่ก็มีมันสิมีเบิดทุกอย่างนั่นแหละตะกอน
อืม ครับ
แต่ตอนนี้ก็ก็มีเบิดอยู่แต่ก็ที่เน้นๆก็เงาะล่ะหลาย
ครับ
เงาะเมียนเนี่ย
อืมที่ที่ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยตอนนี้
เงาะ เงาะหมักสมโอหมักไฟ
อื
ซุ้มนี่แหละที่ได้เต็มนดสละ
ม ครับ
ซุ้มที่ได้เต็มเนี่ยแต่ซุ้มนั่นก็ คือว่าล่องกองก็กำลังเป็นดอกก็บ่ทันได้เต็มปานใด
ครับ อื
ล่องกองก็
มครับ
ปีที่แล้วก็ได้
ท่านที่สนใจที่จะเข้ามาเยี่ยมชม เชิงท่องเที่ยวมีช่องทางการติดต่อยังไงบ้างพ่อ
ก็ ก็ถามเบิ่งเบิ่งในเฟซในไลน์อ่ะลูกมันมันสิมีอยู
ครับ อ่ยู่ในเฟซเนาะ
เฟซเออในเฟซเขาล่ะอ่าพอก็บ่รู้ดอกว่าลูกสาวเขาเฮ็ดจังได๋เนี่ยไว้
สวนเลไล อืม โอ้ครับมีเบอร์มีเบอร์ติดต่อไหมพ่อ
เออมี ศูนย์แปดเก้า
ครับ
สองสี่เก้า
ครับ
ศูนย์หนึ่งหกสาม
ครับผมเบอร์ติดต่อคุณพ่อก็เบอร์นี้นะครับ
อ่า
ท่านใดที่สนใจนะครับเข้ามาเยี่ยมชม
มาเที่ยวมาเบิ่งเออได้ครับบ่เป็นหยังบ่ได้เสียตังค์นะก็มาทางได้
อ่าครับว่าส่วนเกษตร <laughs>
เป็นได้บัตรท่องเที่ยวจังได้เสียตังค์
เชิง เชิงท่องเที่ยว เออครับ
<laughs> บัตรมีงอกินเนี่ยเสียตังค์ <laughs> เดี๋ยวนี้
<laughs>
มาเที่ยวมาเล่นมานอนเล่นนี่หยังได้ฟรีบ่เป็นหยังว่ามีหยังแบบกันเองบ้านเฮาล่ะ
ครับ โอ้ครับแล้วก็ ฝากถึงท่านที่กำลังคิดว่าจะทำเป็นสวนเชิงท่องเที่ยวอย่างนี้หน่อยพอ
ครับเออ
ว่าควรจะเริ่มต้นแบบไหนยังไงบ้าง
เริ่มบ่ครับก็เฮาก็ทำดีทำแปลงไว้อืม
ครับ
ทำแปลงไว้ซะก่อนแล้วก็ลงแบบหัวหัวน้ำอ่ะ
ครับ
แบบน้ำอ่ะเดินน้ำไว้เรียบร้อยซะก่อนเฮาจะปลูก
อืม
บนปลูกซะก่อนจึงมาเราเดินน้ำเพราะว่าบางบางมือฝนเฮาก็ทิ้งช่วง
อื ม ครับ
เป็นหามือจังซี่แม่นบ่ล่ะถ้าเฮาปลูกก่อนเนี่ยถิ่มช่วงไปสี่มือห้ามือหรือสิบมือจังซี่
อืม
มันสิบ่มีน้ำหดมันสิตายเออที่พ่อบอกว่าให้วางพื้นว่าทำแปลงไว้ก็เฮ็ดน้ำไว้แล้ว
โอ้ครับ ก็คือน้ำต้องมาก่อน
เออน้ำมาแล้วเดินน้ำไว้เรียบร้อยพร้อมแล้วปลูกเลย
อื
เออพอฝนบ่ตกสี่มื้อห้ามื้อเฮาก็หดได้นะมันเป็นจังซั่นเราต้องเตรียมืไว้ก่อนบ่นว่าปลูกซะก่อนจังเตรียม
มครับ อ ม
มันสิบ่ทัน
อื
เออนั่นความหมาย
ม อันนี้ข้ออีกหน่อยหนึ่งเพราะแต่ละปีเนี่ยพูดถึงเรื่องรายได้หน่อยข้อแง้มเรื่องรายได้หน่อยเป็นยังไงเพราะปีหนึ่ง
อืม <laughs> รายได้มันก็บ่ใครแน่นอนเด้
ครับ
อืมบ่แน่นอน
เอาที่แบบคร่าวๆอะ
คร่าวๆเนาะปีที่แล้วก็ดีจักหน่อย
ครับ
แต่ปีที่แล้วก็ดีจักหน่อยบางมื้อบางมื้อเปิดสวนก็ได้ เจ็ดหมื่นแปดหมื่นสองหมื่นหมื่นเออบ่แน่นอน
ครับ ในกรณีเปิดสวน
เออเปิดสวนแต่ว่ามารวมๆแล้วก็
แต่เจ็ดสวน
อยู่ประมาณ สี่ห้าแสนนี่แหละ
สี่ห้าแสนเนาะครับก็คือรวมนู่นรวมนี่รวมนั่นเนาะ
รวมนั่นนะแต่ว่าบ่ได้รวมแบบว่า
ในพื้นที่ยี่สิบหกไร่
บ่นี่นี่เงาะอย่างเดียว
โอ้เงาะอย่างเดียว
นี่เงาะอย่างเดียวเลย
เงาะอย่างเดียวสี่ห้าแสน
เออนี่เงาะอย่างเดียวบ่ได้รวมแบบว่าสมโอ
<laughs> แต่ก็ไม่ได้ว่ามันได้ทุกเดือนเนาะ
บ่
ต่อปีเนาะ
บ่ เออแต่ว่าบางบางสวนเปิดเปิดสวนบางมื้อวันเสาร์อาทิตย์ได้หลายเด้
อื
โอ้ตกไปตอน
ม ครับ
เจ็ดแปดหมื่นก็มีเออก็บ่แน่
โอ้ครับครับ
แต่ว่าวันธรรมดาก็หมื่นเจ็ดพันแปดพัน
อืมครับไม่หลุดนี้
เออบ่หลุดนี่มันมันมันบ่แน่นอน
ครับ ครับ
แต่ว่าเรื่องว่าพอบ่แน่นอนนี่ช่วงนั้นมันสิมีขายเงาะอย่างเดียว
อืม
เออแต่พอสิรวมแตะเงาะแต่เป็นสมโอเป็นสละจังซี่ บ่ได้รวมเพราะว่ามันเป็นคนละชุด
อ๋อ ครับ
คนละชุด
อ
มันืเป็นจังซั่นนี่นี่เพราะว่าเงาะเงาะนี่มันสิรวดเดียวแม่นบ่ล่ะ
ม ครับ
เฮารวมได้
ครับ
แต่เป็นบักไฟนี่มันเบิดก่อนแล้ว
อ๋อมันมาเป็นมันมาเป็นล็อตล็อต
เตี้ย อ่าบานนี้ก็เป็นบักไฟเบิดเออเงาะเบิดแม่นบ่มันสิเป็นสละได้บัด
ครับ
สละเบิดสิเป็นสมโอ
อ๋อไล่ตามอ่าตามตามกัน
เออไล่ตามแต่ว่าเงาะอันนี้มันสิเป็นชุดใหญ่นี่เอิ้นว่าชุดเดียวชุดนั้นคือรวมเงินได้
ครับ ก็แสดงว่าผลไม้ในส่วนนี้ก็คือมีตามฤดูกาลเลย
ก็เหยียบฤดูกาลแหละครับ <laughs> แต่ว่ามันก็บ่รู้กาลอยาก
<laughs> มีมีฤดูกาลไหนที่มันขาดไปมั้ง
พอ ก็น่า หน้าแล้งเฮานี่ล่ะจะขาดแต่ก็มีก็จะว่ามีแต่มีมันคล้ายๆมีสมโอปลาปลายอ่ะ
หน้าแล้งเราเนี่ยแหละที่ขาด อ๋อ
พอบ่เรียกว่ามันมันมีหรอกแต่มันเฮา
ก็ไม่ถึงกับขาดปุ๊ดๆเนาะ
เออ บักข้าวบักหยังเสีย
อ๋อ
ก็มีคนมาเอาแบบว่า บักพร้าวเนี่ย
ครับ
ก็ขายได้หลายอยู่เด้บักพร้าวก็ดีเด้บ่ได้ลงทุนหยัง
อ๋อ
เขามาเอา แบบว่าทีละ พันสองพันอยู่เด้
อ๋อมะมะพร้าวแกงเราเนี่ยนะเนาะ
บักพร้าวได้ขายได้ โอ้แกงผักข้าวเขาเอาไปเฮ็ดน้ำแบบว่าน้ำขายปั้นหยังไดก็บ่จักเขา
อ๋อ
มื้อนั้นเขาก็มาเอารถนึง
โอ้ปลูกไว้จากต้นพ่อมะพร้าว
เอาเป็นรถ โอ้หลายอยู่เด้
นับตัวได้อีก
จำบ่ได้มันหลอดสวนเลยอ่ะไปพุ่นเออ
<laughs> ครับผม
ก็นี่แหละที่ใจไปเออมันพอบ่ได้นับไว้ดอกลูกอีหยังก็บ่ได้นับไว้คันของหน่อยพอหูจักอยู่
โอเค <laughs> โอ้อันนี้มันหลายดิ
คันของว่าส่วนใหญ่นี่
ครับ
บ่รู้เลย แนวเราปลูกแล้วเราแบบว่าเราบ่ตั้งใจว่าสิหยังเรามีหยังเราก็วางไปวางไปจั่งซี้นะ
ครับ
เลยบ่ได้นับว่าลงไว้ว่ากี่ต้นกี่ต้นบ่บ่ได้
อื มครับ
บ่ได้อันนั้น
โอเค วันนี้นะครับ ผมก็นัดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อเลี้ยงอีกครั้งนะครับ ที่ให้ความรู้นะครับ แล้วก็ให้ได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ส่วนเกษตรนะครับ ไร่นาส่วนผสมอีกหนึ่งส่วนนะครับ ผลไม้ตามฤดูกาลทุกอย่างนะครับ รวมอยู่ที่สวนเรไรแห่งนี้นะครับ ท่านใดนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สามารถสอบถามตามเบอร์ที่ผมทิ้งไว้ตามลิงก์นะครับ ที่คุณคุณพ่อได้ให้ไว้นะครับ ท่านใดที่รับชมอยู่นะครับ ก็โปรดติดตามนะครับ ตอนต่อไปนะครับว่านัดนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ พี่น้องนะครับ ไปเยี่ยมชมที่สวนไหนนะครับ ต่อไป แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับผู้ทำคลิปต่อไปนะครับ จะได้หาสวนสวยๆมาให้เพื่อนๆนะครับ ได้เยี่ยมชมกัน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อเลี้ยงอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ